เออ
อ้าวอาร์ตไม่มานั่งกินด้วยกันอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรพวกแกตามสบายเลย
อืมงั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
อืม
เออแต่ว่าขอหมูแล้วก็สามชั้นเพิ่มเลยนะ
เอ่อ ฉันขอด้วยนะ กุ้งกับปลาหมึกอย่างละถาด แล้วก็ขอเยอะๆด้วย พวกเรากินไหว
ได้ได้
อืม
เป็นไงบ้างอาร์ตเปิดร้านใกล้เสร็จยัง
อ๋อเสร็จแล้วครับนี่เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็น่าจะมีลูกค้าเข้าแล้วครับ
อืมดีมากวันนี้ฉันอาจจะไม่ได้อยู่ช่วยขายนะพอดีฉันต้องไปทำธุระขายคนเดียวไหวเนาะ
อ๋อ ไหวครับไหวนี่คุณจันไม่ต้องห่วงนะครับผมจะไม่ทำให้คุณจันผิดหวังแน่นอนครับ
หืมดีมากเลยถ้าเกิดวันนี้ขายดีนะสิ้นปีอ่ะเดี๋ยวฉันมีโบนัสให้
โอ้ยขอบคุณครับครับ
ไปแล้วนะ
<laughs> นี่ทำกันแค่สองคนก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วทิ้งให้ทำคนเดียวอีก บอกให้จ้างลูกจ้างเพิ่มก็ไม่ยอม โอ้ยเป็นเจ้าของร้านซะเปล่าทำไมขี้งกจังวะ
อุ้ย หมูกระทะร้านนี้น่ากินจังแวะสักหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะสั่งหมูกระทะหน่อยค่ะ
ครับ เอ้ายิปปี
ไออาร์ต
เออ
หุยบังเอิญอะไรขนาดนี้เนี่ยได้เจอเพื่อนสมัยมหาลัยด้วย
นั่นน่ะดิ
อืม
เออว่าแต่แกมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
อ๋อพอดีว่าฉันเปิดบริษัทใหม่แถวนี้น่ะก็หุ้นๆกับรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนๆเราทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โหเปิดบริษัทใหม่เลยเหรอ
อืม
โหนี่ชีวิตแกกำลังไปได้สวยเลยเนี่ย
ก็ใช่นะสิเออว่าแต่แกเหอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมถึงกลายมาเป็นพนักงานร้านขายหมูกระทะเล็กๆแบบนี้เนี่ย เพื่อนรุ่นเรานะเขาไปเป็นเจ้าของธุรกิจกันหมดแล้วนะ
เออ บ้าเหรอแกใครบอกฉันว่า ฉันเป็นพนักงานร้านหมูกระทะเนี่ยร้านฉันเว้ยฉันเป็นเจ้าของร้าน
เอาจริงดิ
เออ นี่แกหาว่าฉันพูดโกหกอยู่เหรอ
ก็ไม่เชิงแต่ดูจากสภาพแกแล้วเหมือนพนักงานมากกว่าไม่เห็นเหมือนเจ้าของร้านเลย
นี่ นี่แกกำลังพูดดูถูกฉันอยู่นะ
เปล่าเปล่าเปล่าฉันแค่จะบอกว่าถึงแกจะเป็นแค่พนักงานร้านขายหมูกระทะนะฉันก็ไม่ได้รังเกียจแกซะหน่อย
นี่ ก็ฉันก็พูดอยู่นี่ไงว่าฉันไม่ใช่พนักงานฉันเป็นเจ้าของร้านเว้ย
จริงดิ
เออดินี่ถ้าแกไม่เชื่อนะแกอยากกินอะไรนะสั่งมาเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เฮ้ยจริงเหรอวะเออเออเอองั้นฉันเชื่อแกก็ได้เพื่อนอุตส่าห์อยากเลี้ยงทั้งที งั้นฉันก็ขอแสดงความยินดีกับแกด้วยแล้วกันที่ได้เป็นเจ้าของกิจการน่ะนึกว่าจะน้อยหน้าเพื่อนซะแล้ว
เออนะ
อืมงั้นไหนๆก็เลี้ยงแล้วงั้นฉันขอโทรหาเพื่อนที่ออฟฟิศมากินด้วยแล้วกันนะ
ฮะเออ
แหม เพื่อนเป็นเจ้าของร้านทั้งทีก็ปิดร้านเลี้ยงเพื่อนซะหน่อยเถอะ
เออคือมัน
เออ
เอาไงดีวะ
ฮัลโหล นกเหรอ เออ แกจำร้านหมูกระทะหน้าปากซอยได้ปะ นั่นแหละไอ้อาร์ตมันเป็นเจ้าของร้าน เออเออเออแล้วมันก็บอกว่า จะเลี้ยงหมูกระทะเราฟรีด้วยนะเว้ย เออตามมานะเคเค
เออ
อย่าให้นกมันมา
เออเอองั้นแกก็นั่งเลยเดี๋ยวฉันไปเตรียมของให้
เออเออ
เออ
ขอบใจนะเว้ย
เออ
ร้อนมาก ทำอะไร
โหไออาร์ตไม่ได้เจอกันตั้งนานมาเป็นเจ้าของกิจการหมูกระทะอยู่นี่เอง ยินดีด้วยนะเว้ยแล้วก็ขอบใจนะที่เลี้ยงหมูกระทะพวกเราอะ
เออ เออนี่พวกแกมัน
เฮ้ยอาร์ตแล้วแกมัวทำอ้ำอึ้งอยู่ทำไมไปเอาหมูกระทะมาเสิร์ฟได้แล้วพวกฉันหิวแล้วเนี่ย
อืม
เออคือว่าฉัน
คืออะไรแก อย่าบอกนะว่าแกไม่โอเคที่จะเลี้ยงหมูกระทะพวกฉันน่ะ เฮ้ยแกเป็นถึงเจ้าของร้านเลี้ยงเพื่อนแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เปล่ามันมันไม่ใช่เรื่องนั้น
แล้วเรื่องไหน หรือว่าแกไม่ใช่เจ้าของร้านหมูกระทะ
สรุปยังไงเนี่ย สรุปแกเป็นแค่พนักงานแต่โกหกพวกฉันว่าเป็นเจ้าของร้านเหรอ
เอ้ยไม่เอ้ย ฉันนี่แหละฉันนี่แหละเว้ยเจ้าของร้าน เอันงี้เดี๋ยวคือแค่ ฉันแค่ดีใจที่ พวกแกมาก็เลย <laughs> ทำตัวไม่ถูก
โถ เอ้ยก็นึกว่าเรื่องอะไร
อ่าอ่า อันงี้เดี๋ยวพวกแกรอแป๊บนะเดี๋ยวฉันไปเอาหมูมาเสิร์ฟ
ขอบใจนะ
เฮ้ย มันมากันเยอะด้วย กินเยอะแน่เลยว่ะ เฮ้ย ทำไงดีวะ ไม่รู้แล้วเว้ย เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาที่หลังก็ได้วะ
อาร์ตอาร์ตขอน้ำจิ้มหน่อยดิ
อ่าได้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 
อร่อยอ่ะ
อ่ะ
ขอบใจนะ
อ้าวอาร์ตไม่มานั่งกินด้วยกันอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรพวกแกตามสบายเลย
อืมอืมงั้นไม่เกรงใจแล้วนะเออแต่ว่าขอหมูแล้วก็สามชั้นเพิ่มหน่อยนะ
เอ่อ ฉันขอด้วยนะ กุ้งกับปลาหมึกอย่างละถาด แล้วก็ขอเยอะๆด้วย พวกเรากินไหว
ได้ได้
อืม
อ้าวไอ้นกแกนี่ซุ่มซ่ามจริงเลยโอ้ยเสียดายของ แต่ก็เออช่างเหอะของเยอะอยู่อาร์ตฉันขอโทษด้วยนะ แต่ฉันขอผักกับวุ้นเส้นใหม่หน่อยนะ
ได้ได้ไม่มีปัญหา
ขอโทษด้วยนะแก
<laughs> โอ้ยชิวๆเว้ย
แกนี่ซุ่มซ่ามจริงเลย
มีเพื่อนเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะมันดีอย่างนี้นี่เองเนาะ
อืม เสียดายของเลยแก อร่อยปะ อืม
<sighs>
อาร์ตเดี๋ยวก่อน ทำไมเมื่อวานไม่เห็นส่งยอดให้ฉันเลย ไม่เห็นมีเงินเข้าบัญชีเลยสักบาท
เอ่อ
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คือเมื่อวานเราขายของไม่ได้เลยครับ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ขายของไม่ได้ ปกติร้านเราขายได้ทุกวันนะ
คือเมื่อเมื่อวาน <laughs> หมูหมูที่เราจะเอามาทำหมูกระทะครับมันมันมันเสียแล้วก็ ของของของมันก็บูดหมดเลยครับ ก็เลยขายไม่ได้
มันจะเป็นไปได้ยังไง ร้านเราเนี่ยสั่งของสดตลอด ไหน ขอดูหน่อยซิว่ามันเสียขนาดไหน ขอดูหน่อย
อ๋อคือผมผมทิ้งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
เอ้า นี่ แล้วทำไมเธอไม่ปรึกษาฉัน ฉันเป็นเจ้าของร้านนะ ฉันต้องเป็นคนตัดสินใจสิ ว่าควรทิ้งหรือไม่ควรทิ้ง แน่ใจนะ ไม่ได้โกหกฉันอะ
ไม่ไม่เอ่อโอ้โห คุณจันครับก็เมื่อวานผมอยู่ร้านคนเดียวส่วนคุณจันออกไปข้างนอกอะครับ พอมัน ปัญหามันเกิดผมก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะฮะ ผมทำดีเท่า เท่าที่พนักงานคนหนึ่งจะทำได้แล้วนะครับ แต่พอคุณจันมาพูดแบบเนี้ย เหมือนไม่ไว้ใจผมเลยนะฮะ
ไม่ต้องมาอ้างเลยนะว่าฉันน่ะไม่อยู่ร้าน อ่า เชื่อก็ได้ถือว่าเป็นความผิดฉันก็แล้วกันที่ทิ้งให้นายอยู่ร้านคนเดียวอะ
โอ้ย
ไงจ๊ะคุณอาร์ตเป็นไงบ้าง
ยายปี แกมาทำอะไรเนี่ยกลับไปก่อน
ใครอะอาร์ต
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ แกกลับไปก่อนฉันยุ่งอยู่
อะไรเนี่ยไอ้อาร์ตฉันเพิ่งมาถึงก็จะไล่ฉันกลับละ อุตส่าห์จะมาขอบคุณที่ปิดร้านเลี้ยงหมูกระทะฉันเมื่อวาน
หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลย
อะไรนะ เมื่อกี้คุณบอกว่านายอาร์ตปิดร้านเลี้ยงหมูกระทะคุณ
ใช่ค่ะ
ไหนนายบอกว่าของเน่าของเสียหมดไง
ของจะเน่าจะเสียอะไรคุณร้านเพื่อนฉันน่ะของสดๆใหม่ๆทั้งนั้นว่างๆคุณก็มาอุดหนุนร้านเพื่อนฉันได้นะ เออว่าแต่คุณเป็นใครเหรอคะ
ฉันเป็นใครอะเหรอ ฉันก็เป็นเจ้าของร้านหมูกระทะนี่ไงคะ
นี่คุณจะบ้าเหรอ ก็ไอ้อาร์ตมันบอกฉันว่ามันเป็นเจ้าของร้าน แล้วจะไปเป็นคุณได้ยังไง
เจ้าของร้านกับผีอะสิไออาร์ตเนี่ยมันเป็นพนักงานในร้านฉัน
อ้าวไอ้อาร์ตนี่แกโกหกฉันเหรอวะ แกทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ก็ก็ ก็ โถ่เออฉันโกหก ก็ถ้าฉันไม่โกหกว่าฉันเป็นเจ้าของร้านน่ะพวกแกก็หัวเราะเยาะฉันนะดิถ้ารู้ว่าฉันเป็นแค่พนักงานเนี่ย
นี่ เพียงเพราะว่าอายเพื่อนว่าตัวเองเป็นแค่พนักงานถึงกับต้องโกหกเพื่อนแล้วก็ถือวิสาสะปิดร้านเลี้ยงหมูกระทะแล้วก็มาอ้างว่าหมูเน่าเสียเนี่ยนะ
ฉันผิดหวังในตัวแกมากเลยนะเว้ย ฉันก็บอกแกแล้วว่าถึงแกจะเป็นแค่พนักงานร้านหมูกระทะนะฉันก็รับแกได้ แต่เนี่ยแกเล่นโกหกเพื่อนฉันรับไม่ได้จริงๆว่ะ
เออยายปียายปียายปีฟังก่อนเว้ย
คนอื่นไม่ยอมรับเนี่ย
เฮ้ย
มันก็ไม่แย่เท่ากับนายเนี่ยไม่ยอมรับตัวเองแล้วก็มาอ้างว่าของเน่าของเสียเนี่ย
คุณจันครับคือผมผมขอโทษนะครับ เอ่อคุณจันจะให้ผมทำอะไรก็ได้ครับผมขอแค่อย่าไล่ผมออกก็พอครับ
ได้ ฉันไม่ไล่นายออกก็ได้แต่ว่าฉันขอหักเงินเดือนนายก็แล้วกันนะถือว่าเป็นค่าต้นทุนแล้วก็ค่ากำไรที่ฉันจะได้เมื่อวาน
โอ้โหโอ้โหหักหักผมขนาดนั้นผมก็ไม่เหลือใช้เลยสิครับ
นายก็เลือกเอาว่าจะโดนหักเงินเดือนหรือว่าจะโดนไล่ออก
คุณจันคุณจันครับคุณจันคุณจะ โอ้ยพังพังพังหมดทุกอย่างเลย ไอ้ไอ้ปากนี่ก็ไม่น่าโกหกเลยอ่ะ เดือนนี้จะกินอะไรวะ เฮ้ย